สวัสดีครับนกออนทัวร์สวัสดีครับผมมื้อนี้มา ไอ้รีวิว ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับผม สร้างก็ได้ไปสั่งของมาเรียบร้อยครับมื้อนี้ ก็มีสั่งเด็กเส้นมาแล้วก็มีสั่ง อ่าเสามาครับผมเสาสามต้นครับ ก็สร้างก็สิได้ลงมืออยู่ด้านหลังครับผมกำลังต่อเติมอยู่ด้านหลังไอ้มารีวิวด้านหน้าให้ ชม อัปเดตไปครับผมที่หลังจากที่เฮาเฮ็ดรอบที่แล้วครับผมนี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับผม ด้านหลังเนาะ ก็สิสร้างก็ กำลังเฮ็ดครับผมกำลังไอ้ขึ้นโครงสร้างครับโครงหลังคาครับผม กะ คือเก่าล่ะครับสร้างก็ได้ลงมือครับผมคนเดียวครับผมบ่เอาลูกน้องครับสร้างกะ กำลังสิวัดขนาดอ่า จับฉากผู้เดียวครับผมคนเดียวลงมือคนเดียวครับผม ก็ได้อยากมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ อ่าโครงสร้างประมาณนี้ครับผมส่วนนี้ก็เป็นส่วนอ่าห้องครัวห้องน้ำครับผมได้ส่งออกมาเนาะ อ่าสำหรับค่าใช้จ่ายนี่เดี๋ยวสิมาเว้ารายละเอียดอ่าในคลิปถัดไปครับผม อ่าช่วงนี้ก็ รับชมรีวิวอ่าส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็ เป็นเอ่อ มีโรงรถครับผมที่อยู่ที่ผมยืนอยู่ถ่ายอยู่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเอ่อโรงรถครับผมสิเติมเข้ามาแล้วก็มีมุกหน้าบ้านครับผม ก็นั่นครับหน้าบ้านก็มีไอ้รั้วแหล้วครับผม สำหรับช่างตอนนี้ก็ได้ลงมือครับผม วัดขนาด ต่อไปก็สิเป็นออกเชื่อมครับผม เนี่ยครับ จับเชื่อมจับออกเด็กครับผมออกโครงสร้างเนาะ เป็น โซนห้องน้ำครับผมโซนห้องน้ำแล้วก็มีหน้าบ้านโล่งโรงรถนี่ครับผมที่ผมยืนอยู่นี่เป็นโรงรถครับผม ต่อไปก็สิได้ใส่ไอ้เมทัลชีทครับผม หลังคาเมทัลชีทก็ไอ้ช่วงนี้ก็ ขึ้นโครง ขึ้นโครงสร้างไปก่อนครับผม สร้างก็ได้ลงมือทำไปได้ ประมาณ สามสี่ มื้อนะครับผมสี่มื้อห้ามื้อนี่นะครับผม สร้างกะได้สั่งอุปกรณ์มากะมีปูนมีหินมีทรายมี เหล็กครับผมแล้วก็มี อ่าวัสดุ ต่างๆที่ได้ใส่พวกพุกพวกหยังนะครับผมพุกเหล็กครับผม ครับแล้วก็โครงสร้าง เหล็กสิมีอยู่สามขนาดครับผม ใส่เป็นสามขนาดเนาะ อ่าส่วนหน้าบ้านก็สิได้ต่อมุกลงไปอีกครับผม สิ เฮ็ดทรงตัดขวางครับผมโชว์ข้างครับหน้าบ้านเนาะ ก็ สร้างก็ได้ ถึงเวลา ออกเสียมเรียบร้อยครับผมก็เลยประมาณนี้ครับ ก็ช่างก็สิเตรียมตัวเลิกงานครับผม เตรียมตัวเลิกงาน เพราะมันสิห้าโมงครึ่งแล้วครับผม ตอนนี้แดดดีขนาดครับผมหลังจากฝนเนาะ ฝนเนี่ยตกมาก่อนหน้าสิก่อปูนนี่พายุเข้าครับผมฝนตกต่อติดต่อกันสี่มื้อครับผม ผลพึ่งออกครับผมก็ได้ได้สั่งอุปกรณ์เข้ามาครับผม พวกทรายพวกหินพวก อ่าอิฐครับผมพวกเหล็กเนาะ เดี๋ยว งานต่อไปก็ต้องอ่าสั่งเมทัลชีทมาครับผมหลังคาเมทัลชีท นะครับผมก็มาขึ้นโครงไปถ่าครับผม แล้วก็สิซื้ออุปกรณ์พวกห้องน้ำมาพวก อ่า ประตูลูกบิดนี่ซื้อเรียบร้อยแล้วครับผมบานพับซื้อเรียบร้อยครับผม ส่งโรงรถก็สิอยู่ตรงไกลนี่แหละครับผม นี่นะครับก็สิเฮ็ดมก โรงรถขึ้นมาอีกต่อเติมขึ้นมาอีกครับผม ก็ช่วงนี้ก็ในงานเดินหน้าไปเรื่อยๆครับผมงานนี่ช่าง ช่างเฮานี่เฮ็ดงานคนเดียวครับผมสำหรับอ่าประตูหน้าต่างนี่ก็ได้สั่งไปแล้วครับผม ในงบประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทครับผมประตูหน้าต่างเนาะเฉพาะประตูหน้าต่างเนี่ยก็ คร่าวๆนี่ราคาคร่าวๆนี่ก็ สามหมื่นห้าพัน บาทครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามครับผม